สวัสดีครับครูเดี่ยวนะครับ ในหัวข้อที่ผ่านมานะครับ เราได้ศึกษาการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติแบบต่างๆ ซึ่งฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันของจำนวนจริง แล้วก็เกี่ยวข้องกับการวัดความยาวส่วนโค้งบนวงกลม1หน่วย ในวันนี้นะครับ เราจะมาศึกษาฟังก์ชันตรีโกณมิติในแง่ของมุมกันบ้าง เนื้อหาจะเป็นยังไงไปติดตามกันนะครับ ก่อนจะเริ่มนะครับ เรามาดูวัตถุประสงค์ของเนื้อหาวันนี้กันก่อนดีกว่า ข้อแรกนะครับ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของมุมและวิธีการวัดมุมได้ ข้อต่อไปนะครับ นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของมุมในหน่วยองศาและหน่วยเรเดียนได้ ข้อสุดท้ายนะครับ นักเรียนสามารถหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม เมื่อกำหนดมุมในหน่วยองศาหรือหน่วยเรเดียนมาให้ได้ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมารู้จักมุมและจะมาตกลงวิธีการวัดมุมร่วมกันก่อนนะครับ สำหรับมุมนะครับเกิดจากส่วนของเส้นตรง2เส้นมาบรรจบกัน หรือมีจุดร่วมกันนะครับ จุดร่วมนะครับเราจะเรียกว่าจุดยอด การวัดมุมนะครับเราจะวัดจากด้านเริ่มต้นไปยังด้านสิ้นสุด การวัดมุมจะมี2ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกจะเป็นการวัดมุมในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา การวัดมุมลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะแสดงขนาดของมุมด้วยจำนวนจริงบวก สำหรับการวัดมุมในแบบที่2นะครับ เราจะวัดมุมจากด้านเริ่มต้นไปยังด้านสิ้นสุด ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา การวัดมุมแบบนี้นะครับ เราจะแสดงขนาดของมุมด้วยจำนวนจริงลบ สำหรับหน่วยในการวัดมุมหน่วยแรกนะครับ จะเป็นหน่วยที่นักเรียนรู้จักกันอยู่แล้ว ก็คือองศา องศานะครับ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ โดยที่กำหนดว่ามุมที่ด้านเริ่มต้นและด้านสิ้นสุดทับกัน มีขนาด0องศาหรือ360องศา นอกจากนั้นนะครับยังกำหนดหน่วยย่อยก็คือลิปดาและพิลิปดา โดยที่กำหนดว่า1องศาเท่ากับ60ลิปดา และ1ลิปดาเท่ากับ60พิลิปดา ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างการวัดมุมตามข้อตกลงของเรานะครับ เราจะมาวัดมุม PAQ นะครับ แล้วก็มุม RST สำหรับการวัดมุมนะครับ นักเรียนสามารถใช้ protractor นะครับ โดยให้กึ่งกลางของ protractor นะครับ อยู่ที่จุดยอดของมุม แล้วก็ให้ด้านนี้ก็คือด้านเริ่มต้นนะครับ ทาบกับเส้น0องศาของ protractor แล้วก็อ่านค่าจากด้านสิ้นสุดนะครับ สำหรับมุม PAQ นะครับ จะมีขนาด30 องศา ในทำนองเดียวกันนะครับ เราสามารถใช้ protractor นะครับ โดยให้กึ่งกลางของ protractor เนี่ยอยู่ที่จุดยอดก็คือจุด S นะครับ แล้วก็ให้ด้านเริ่มต้นนะครับทาบกับเส้น0องศา แล้วก็อ่านค่าจากด้านนี้ก็คือด้านสิ้นสุด แต่ว่าการวัดมุมในทิศทางนี้นะครับ ก็คือทิศทางตามเข็มนาฬิกา เราจะแสดงมุมด้วยจำนวนลบ ดังนั้นนะครับมุม RST ก็จะมีขนาดลบ120 องศา เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนสามารถวัดมุมตามข้อตกลงของเราได้ไหม ไม่ยากนะครับ นอกจากมุมในหน่วยองศานะครับ ยังมีอีกหนึ่งหน่วยที่เราใช้ในการวัดมุมก็คือหน่วยของเรเดียนนะครับ เรากำหนดว่ามุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งรองรับด้วยส่วนโค้งของวงกลม ที่ยาวเท่ากับรัศมีของวงกลมนั้น เป็นมุมที่มีขนาด1เรเดียน เพื่อความเข้าใจนะครับ เรามาดูรูปด้านนี้กัน ถ้าวงกลมนี้นะครับเป็นวงกลมที่มีรัศมียาวเท่ากับ r หน่วย แล้วก็ส่วนโค้งตรงนี้นะครับ ยาวเท่ากับ r หน่วยพอดี เราจะเรียกมุมนี้นะครับ ก็คือมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งที่ยาวเท่ากับ r หน่วยเนี่ยจะเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากับ1เรเดียน ดังนั้นนะครับ ถ้าให้ทีตาเป็นมุมนะครับที่รองรับด้วยส่วนโค้งที่ยาว r หน่วย ทีตาเนี่ยจะเท่ากับ1เรเดียน ในทำนองเดียวกันนะครับความยาวส่วนโค้ง2 พาย r ก็คือเส้นรอบวงนะครับ มุมที่รองรับด้วยเส้นรอบวงเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับ2 พาย r ส่วนด้วย r ก็คือ2 พายเรเดียนนะครับ แล้วถ้าครึ่งรอบก็คือมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งนี้ ส่วนโค้งนี้ก็คือ2 พาย r ส่วน2นะครับ ทีต้านะครับก็จะมีขนาดเท่ากับพายเรเดียนนะครับ ต่อไปนะครับ ความยาวส่วนโค้งอันนี้ก็คือ2 พาย r ส่วนด้วย4นะครับ2 พาย r ส่วนด้วย4เพราะว่าเป็น1ส่วน4ของเส้นรอบวง มุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งนี้ให้เป็นมุมทีต้านะครับ ดังนั้นทีต้าก็จะมีขนาดเท่ากับพายส่วน2เรเดียน การวัดมุมในหน่วยเรเดียนนะครับ เราอาจกล่าวได้ว่าสำหรับมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่มีรัศมียาว r หน่วย ซึ่งรองรับด้วยส่วนโค้งของวงกลมที่ยาว a หน่วย จะมีขนาด a ส่วน r เรเดียน นักเรียนมาดูรูปนะครับ ในรูปนะครับเป็นวงกลมนะครับ ถ้าวงกลมนี้มีรัศมียาวเท่ากับ r หน่วย แล้วก็ส่วนโค้งนี้นะครับ ความยาวส่วนโค้งยาวเท่ากับ a หน่วย มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ ที่รองรับความยาวส่วนโค้ง a หน่วย จะมีขนาดเท่ากับ a ส่วน r เรเดียนนะครับนั้นถ้าให้ขนาดของมุมนะครับเป็นทีต้า ทีต้าเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับ a ส่วน r เรเดียนนั่นเอง ตอนนี้นะครับนักเรียนก็รู้จักหน่วยในการวัดมุมแล้วก็คือหน่วยขององศา และก็หน่วยของเรเดียน ซึ่งทั้งสองหน่วยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง นักเรียนทราบไหมครับ เราทราบว่านะครับ360 องศาจะเท่ากับ2พายเรเดียนก็คือการวัดมุม 1 รอบนะครับ แล้วก็ 180 องศาเท่ากับพายเรเดียนก็คือการวัดมุมแค่ครึ่งรอบนะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถเทียบได้ว่า 1 องศาจะเท่ากับพายส่วน 180 เรเดียน หรือประมาณ 0.01745 เรเดียน ในทำนองเดียวกันนะครับ 1 เรเดียนก็จะเท่ากับ 180 ส่วนพายองศา หรือประมาณ 57.3 องศา หรือเขียนได้เป็น 57 องศา 18 ลิปดานั่นเอง นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนหน่วยองศาให้เป็นหน่วยของเรเดียน แล้วก็เปลี่ยนหน่วยของเรเดียนให้เป็นหน่วยขององศาได้ไหมครับ เราไปดูตัวอย่างกันนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ยังไง ตัวอย่างแรกนะครับ เราจะมาดูกันว่ามุมที่มีขนาดเศษ1ส่วน2เรเดียนมีขนาดกี่องศา จากความสัมพันธ์นะครับ เราทราบว่าพายเรเดียนเนี่ยเท่ากับ 180 องศา ดังนั้นเศษ1ส่วน2เรเดียนเนี่ยจะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วย 180 ส่วนพาย มีหน่วยเป็นองศานะครับ เราสามารถคำนวณเศษ1ส่วน2คูณด้วย 180 ส่วนพาย เท่ากับ 90 ส่วนพาย แล้วก็มีค่าประมาณ 28.65 ดังนั้นนะครับ มุมที่มีขนาดเศษ1ส่วน2เรเดียนจะมีขนาดเท่ากับ 90 ส่วนพายองศา จากตัวอย่างนี้นะครับ เราสามารถสรุปได้ว่าในการเปลี่ยนหน่วยจากเรเดียนเป็นองศานะครับ เราสามารถคูณด้วย 180 ส่วนด้วยพาย ตัวอย่างต่อไปนะครับ เราจะมาดูการเปลี่ยนหน่วยจากองศาให้เป็นเรเดียน มุมที่มีขนาด 75 องศา มีขนาดกี่เรเดียน จากความสัมพันธ์นะครับ เราทราบว่า 180 องศาเท่ากับพายเรเดียน ดังนั้น 75 องศาก็จะเท่ากับ 75 คูณด้วยพายส่วนด้วย 180 มีหน่วยเป็นเรเดียน เราสามารถคำนวณ 75 คูณด้วยพายส่วนด้วย 180 เท่ากับ 5 พายส่วนด้วย 12 ดังนั้นนะครับ สรุปได้ว่ามุมที่มีขนาด 75 องศา จะมีขนาดเท่ากับ 5 พายส่วน 12 เรเดียน สำหรับการเปลี่ยนหน่วยจากองศานะครับให้เป็นเรเดียน นักเรียนสามารถคูณด้วยพายส่วนด้วย 180 นั่นเอง มาถึงตอนนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนหน่วยจากองศาให้เป็นเรเดียน แล้วก็จากหน่วยเรเดียนให้เป็นองศา ไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมกัน นักเรียนรู้จักมุมแล้วใช่ไหมครับ รู้จักจุดยอด รู้จักด้านเริ่มต้น แล้วก็รู้จักด้านสิ้นสุดนะครับ ถ้าเราให้จุดยอดของมุมนะครับอยู่ที่จุดกำเนิดหรือจุด00 แล้วก็ด้านเริ่มต้นของมุมเนี่ยทาบไปตามแกน x ทางด้านบวก เราจะกล่าวว่ามุมเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในตำแหน่งมาตรฐาน ตัวอย่างต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นมุมในตำแหน่งมาตรฐานทั้งหมดเลย สังเกตได้ว่ามุมทุกมุมนะครับจะมีจุดยอดอยู่ที่จุดกำเนิด แล้วก็ด้านเริ่มต้นทาบไปตามแกน x ทางด้านบวก มุมแรกนะครับ มุมนี้เนี่ยจะกล่าวได้ว่ามีขนาดพายส่วน4เรเดียน มุมที่2นะครับ การวัดมุมเนี่ยเราจะวัดในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นมุมนี้จะแสดงด้วยจำนวนจริงลบ มุมนี้จะมีขนาดเท่ากับลบ5พายส่วน4เรเดียนนะครับ มุมที่3นะครับสำหรับมุมนี้จะมีขนาดเท่ากับ9พายส่วน4เรเดียน แล้วก็มุมสุดท้ายนะครับจะมีขนาดเท่ากับ13พายส่วน4เรเดียนนั่นเอง เราจะมาพิจารณามุมในตำแหน่งมาตรฐานกันนะครับ สมมติว่ามุมมุมหนึ่งนะครับมีขนาดทีตาเรเดียนแล้วก็อยู่ในตำแหน่งมาตรฐาน นั่นแสดงว่ามุมนี้มีจุดยอดอยู่ที่จุดกำเนิด จากความสัมพันธ์นะครับเราทราบว่าทีตาเท่ากับ a ส่วนด้วย r หรือเราสามารถเขียนได้ว่า a เนี่ยเท่ากับ r ทีตาทีนี้ถ้าเราสนใจวงกลม1หน่วย r จะต้องเท่ากับ1ใช่ไหมครับ ดังนั้นนักเรียนทราบไหมครับว่าส่วนโค้งนี้จะมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ ใช่ครับ ส่วนโค้งนี้ก็จะมีความยาวเท่ากับทีตานั่นเอง เราสามารถสรุปได้ว่าส่วนโค้งของวงกลม1หน่วย ที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลาง ที่มีขนาดเท่ากับทีตาเรเดียนเนี่ยจะยาวเท่ากับทีตาหน่วยนั่นเอง สมมุติว่ามุมมุมหนึ่งนะครับมีขนาดทีตาเรเดียนแล้วก็อยู่ในตำแหน่งมาตรฐาน มุมนี้นะครับก็จะมีจุดยอดอยู่ที่จุดกำเนิด ด้านนี้จะเป็นด้านเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นด้านสิ้นสุดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านสิ้นสุดนะครับ จะตัดกับวงกลม1หน่วย แล้วก็ตัดเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นนะครับนักเรียนยังทราบว่าส่วนโค้งนี้นะครับจะยาวเท่ากับทีตาทีนี้นักเรียนสามารถหาพิกัดของจุดตัดได้ไหมครับ พิกัดของ x y ก็คือจุดตัดระหว่างด้านสิ้นสุดกับวงกลม1หน่วย ใช่ครับ นักเรียนสามารถหาจุดตัดนี้ได้เสมอ เราสามารถสรุปได้ว่านะครับ เมื่อกำหนดขนาดของมุมทีตาเรเดียนให้มุมหนึ่ง เราจะหาจุดตัดนะครับ ที่ด้านสิ้นสุดเนี่ยตัดกับวงกลม1หน่วยได้แค่เพียงจุดเดียวเท่านั้น และจุดนั้นนะครับจะเป็นจุดปลายของส่วนโค้งที่ยาวเท่ากับ absolute ทีตาหน่วย ในทิศทางที่สอดคล้องกับทีตาเพื่อความเข้าใจนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างเช่นกำหนดมุมขนาดลบพายส่วน4เรเดียนในตำแหน่งมาตรฐาน มุมนี้นะครับก็จะมีจุดยอดอยู่ที่จุดกำเนิด ด้านนี้จะเป็นด้านเริ่มต้นนะครับ ซึ่งด้านเริ่มต้นจะทาบกับแกน x ทางด้านบวก ลบนะครับแสดงถึงการวัดมุมในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ด้านนี้จะเป็นด้านสิ้นสุดนะครับ สังเกตเห็นว่าด้านสิ้นสุดจะตัดกับวงกลม1หน่วยเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้น จุดนี้เป็นจุดตัดนะครับ นักเรียนสามารถหาพิกัดของจุดตัดได้ไหมครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนก็จะหาความยาวของเส้นสีแดงก่อน เส้นสีแดงนะครับก็จะยาวพายส่วน 4 แต่เราอาจจะเขียนเป็นลบพายส่วน 4 เครื่องหมายลบนะครับ แสดงถึงการวัดในทิศทางตามเข็มนาฬิกา พิกัดของจุดตัดก็จะได้เป็น square root 2ส่วน2กับลบ square root 2ส่วน2ใช่ครับ จุดที่ด้านสิ้นสุดตัดกับวงกลม 1 หน่วย ก็คือจุด square root 2ส่วน2กับลบ square root 2ส่วน2เราสามารถสรุปได้ว่านะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเดียวกับจุดปลายของส่วนโค้ง ที่วัดจากจุด 10 ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา และก็ยาวพายส่วน 4 หน่วย ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่า cos ลบพายส่วน 4 จะเท่ากับ square root 2ส่วน 2 แล้วก็ sin ลบพายส่วน 4 เท่ากับลบ square root 2ส่วน 2 ทีนี้ลบพายส่วน 4 นักเรียนเข้าใจว่าเป็นมุมหรือเป็นความยาวส่วนโค้งครับ ถูกทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมหรือความยาวส่วนโค้ง นักเรียนก็สามารถหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติได้ และก็มีค่าเท่ากัน เราสามารถสรุปได้นะครับว่าไม่ว่าจะนิยามฟังก์ชันตรีโกณมิติในแง่ของมุม หรือในแง่ของความยาวส่วนโค้งของวงกลม1หน่วยที่รองรับมุม ค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติเหล่านั้นก็จะมีค่าเท่ากัน ถ้าทีต้านะครับเป็นมุมในตำแหน่งมาตรฐาน ความยาวส่วนโค้งบนวงกลม1หน่วยที่รองรับมุมนี้ก็จะมีความยาวเท่ากับทีต้า ไม่ว่าทีต้าจะมากกว่า0หรือน้อยกว่า0ก็ยังเป็นจริงนะครับ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างการหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมกันนะครับ ตัวอย่างเช่นจงหาค่าของไซน์60 องศา เราทราบว่า 60 องศานะครับเท่ากับพายส่วน3เรเดียน ดังนั้นไซน์60 องศาจะเท่ากับไซน์พายส่วน3ซึ่งเท่ากับ square root 3ส่วน2ไม่ยากนะครับ มาที่ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ จงหาค่าของเซกของมุมลบ 405 องศาสำหรับการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมนะครับ จะไม่แตกต่างจากการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของจำนวนจริง ดังนั้นนะครับเราสามารถเขียนเซกของมุมลบ 405 องศา ในรูปของ 1 ส่วน cos ของมุมลบ 405 องศา แล้วก็ cos ของมุมลบ 405 องศานะครับ ก็คือ cos ของมุม 405 องศา แล้วเราก็สามารถเขียนในรูปของ cos 360 องศาบวก 45 องศา ซึ่งเท่ากับ cos 45 องศานะครับ cos 45 องศาก็คือ cos ของ พายส่วน 4 ซึ่งมีค่าเท่ากับ square root 2ส่วน 2 ดังนั้นนะครับเศษของมุมลบ 405 องศา ก็คือ 1 ส่วนด้วย square root 2ส่วน 2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ square root 2 ง่ายไหมครับ การหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม ไม่ได้แตกต่างจากการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของจำนวนจริงเลย สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในคลิปนี้นะครับ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของมุมและวิธีการวัดมุมได้ สำหรับมุมนะครับ มุมเกิดจากส่วนของเส้นตรง2เส้นมาบรรจบกัน หรือมีจุดร่วมกันนะครับ จุดร่วมเราเรียกว่าจุดยอด และการวัดมุมจะเริ่มวัดจากด้านเริ่มต้นไปยังด้านสิ้นสุด การวัดมุมจะมี2แบบนะครับ ก็คือวัดในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา และการวัดมุมในทิศทางตามเข็มนาฬิกา สำหรับมุมที่มีจุดยอดของมุมอยู่ที่จุด00และมีด้านเริ่มต้นของมุมทาบไปตามแกน x ทางด้านบวก เราจะเรียกมุมเหล่านั้นว่ามุมในตำแหน่งมาตรฐานนะครับ นอกจากมุมและการวัดมุมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ นักเรียนยังเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของมุมในหน่วยองศาและในหน่วยเรเดียนนะครับ นักเรียนทราบว่า 360 องศาเท่ากับ2พายเรเดียน 180 องศาเท่ากับพายเรเดียน ดังนั้นนะครับ 1 องศาจะเท่ากับพายส่วน 180 เรเดียน และ 1 เรเดียนจะเท่ากับ 180 ส่วนด้วยพายองศา สุดท้ายนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้การหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม เมื่อกำหนดมุมในหน่วยองศา หรือในหน่วยเรเดียนมาให้นะครับสำหรับการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม เราจะใช้วิธีการหาเช่นเดียวกับการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของจำนวนจริง ในท้ายคลิปนี้นะครับ ครูมีแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนฝึกทบทวน เราเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ